สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
ต่ายอรทัยค่ะ
ไผ่พงศธรครับ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ Wisdom Farm พิพิธภัณฑ์การเกษตรปทุมธานีค่ะ
ใช่ครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องชาวเกษตรกรหรือว่าคนที่อยากจะมีความรู้เรื่องของการเกษตร
จ้ะ ค่ะ อืม
และคนที่อยากจะได้ของที่มันมีคุณภาพที่แบบปลอดภัยจากการปลูกจากพี่น้องชาวเกษตรกรทั่วประเทศไทย
ค่ะ
นะครับมีขายวันไหนบ้างครับพี่ต่ายครับที่นี่
จริงๆ มีทุกเสาร์อาทิตย์นะทุกเสาร์อาทิตย์แรกของเดือนนะคะ ทุกคนสามารถ
ใช่
มาเที่ยวชมที่นี่ได้คือมันไม่ได้มาแค่เที่ยวอย่างเดียว
ใช่ครับ
ทุกคนสามารถมา
ครับผม
ถ่ายรูปสวยๆ มาเช็คอินได้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ใครที่อยากได้ความรู้อย่างที่ไผ่บอกตั้งแต่แรกความรู้ด้านอะไรบ้าง
ครับผม
ปลูกข้าวปลูกผัก เลี้ยงไก่เลี้ยงหลาย ๆ อย่าง ที่เกี่ยวกับการเกษตรทุกคนสามารถ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มาหาความรู้กับผู้เชี่ยวชาญที่นี่ได้
ใช่ครับอยากจะบอกพี่น้องชาวการเกษตรทุกๆคนว่ามาที่นี่แล้วไม่ผิดหวังนะครับเพราะว่าที่นี่
ใช่
พื้นที่เยอะมากๆที่สำคัญ สวยมากๆนะครับและก็มีความรู้แบบอัดแน่นอัดเต็มจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่พวกเรามาอยู่ที่นี่นะครับสักพักเราก็จะเห็นถึงเรื่องราวของวิถีชีวิตของพี่น้องชาวเกษตรกรและที่สำคัญนะครับที่นี่ก็จะมีนักวิชาการที่มีความรู้
ใช่ค่ะ
เรื่องดินก็ดีนะครับเตรียมการเกษตรก็ดีรวมไปถึง
ค่ะ
ทำยังไงจะได้ผลผลิตที่มันเยอะขึ้นและที่สำคัญผลผลิตนั้นต้องปลอดภัยด้วย
ค่ะ อืม
นะครับเชิญชวนทุกคนมาที่นี่เลยนะครับที่ไหนครับพี่ต่ายครับ
ที่ Wisdom Farm พิพิธภัณฑ์การเกษตรปทุมธานีจ้า
ครับผมมากันเยอะๆนะครับรับรองว่าทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกับไอเดียการทำเกษตรที่หลากหลาย สอดคล้องกับวิถีชีวิตของตนเองได้ในงานเกษตร DIY 5-6 กุมภาพันธ์ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาในรูปแบบ onsite ที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรปทุมธานี และออนไลน์ทาง Facebook พิพิธภัณฑ์การเกษตร